ตำนานเซียนปีศาจสะท้านภพหมัวเทียนจีบทที่ หนึ่งพันสามร้อยห้า ปล้นสะดม ฟัน หลิ่วหมิงเอ่ยเบาๆคำหนึ่ง ภายใต้แสงสีทองสว่างวาบ ลูกกลอนกระบี่ว่างเปล่าหมุนคว้างชั่วขณะหนึ่ง จากนั้นก็กลายเป็นกระบี่ยักษ์สีทองขนาดหลายสิบจ้างในทันใด และฟันลงไปที่กองทัพต้าซั่วที่อยู่ด้านหน้าอีกฝั่งหนึ่ง คมกระบี่ยังไม่ทันมาถึงแต่จิตกระบี่ที่ทรงพลังมหาศาลกลับพุ่งมาถึงแล้ว มนุษย์ปีศาจของกองทัพต้าซั่วที่อยู่ในระยะการโจมตีของกระบี่ยักษ์สีทอง แต่ละคนต่างมีสีหน้าแปรเปลี่ยนไปอย่างใหญ่หลวง แต่ความเร็วที่ฟันลงมาของกระบี่ยักษ์นั้นรวดเร็วเกินไป ไม่มีเวลาให้หลบหนีแม้แต่น้อย ในเวลานี้เองบนท้องฟ้าเหนือกองทัพต้าซั่ว พลันมีเสียงหัวเราะเย้ยหยันดังขึ้น ดอกบัวยักษ์สีขาวดอกหนึ่งปรากฏขึ้นในความว่างเปล่า กลีบดอกบัวเบ่งบานสะพรั่งและต้านรับกระบี่ยักษ์สีทองเอาไว้ จากนั้นร่างหนึ่งก็ปรากฏขึ้นที่ด้านข้างดอกบัวสีขาว ผู้บำเพ็ญเซียนระดับดาราพยากรณ์ของกองทัพต้าซั่วคนหนึ่งปรากฏตัวขึ้น ที่แท้เป็นมนุษย์ปีศาจรูปร่างสูงใหญ่ที่มีความสูงประมาณจ้างเศษ มีใบหน้าแคบยาวและมีเขาเดียวอยู่บนศีรษะ ในขณะนี้เทพธิดาอ้าวบุรุษชราแซ่เกิดและดารุณีน้อยหลานอิงกูที่อยู่ด้านข้างก็พากันลงมือแล้วเช่นกัน เทพธิดาอ้าวได้เรียกสมบัติวิเศษเป็นปิ่นปักผมสีเขียวเล่มหนึ่ง ประกายแสงสีเขียวสว่างวาบ จากนั้นก็กลายเป็นเงาสีเขียวพุ่งทะยานไปข้างหน้าอย่างรุนแรงดุจสายฝนเต็มท้องฟ้า แสงสีแดงสว่างวาบขึ้นเหนือศีรษะของบุรุษชราแซ่เก๋อ น้ำเต้าสีแดงสูงมากกว่าหนึ่งตัวคนใบหนึ่งปรากฏขึ้นมา หลังจากได้ยินเสียงพายุกระโชกแรงระลอกหนึ่ง วิหกเพลิงและอสรพิษเพลิงจำนวนนับไม่ถ้วนก็พุ่งออกมาจากพายุและพุ่งจู่โจมใส่กองทัพต้าซั่ว หลานอิงกูก็สะบัดมือคราหนึ่ง สมบัติวิเศษที่เป็นทวนยาวสีน้ำเงินสองเล่มพุ่งออกมา หลังจากประกายแสงสว่างวาบขึ้น พวกมันก็กลายเป็นงูเหลือมยักษ์สีน้ำเงินยาวหลายสิบจ้างสองตัว และอ้าปากพ่นพายุสีน้ำเงินออกมา ทำให้อุณหภูมิโดยรอบลดต่ำลงอย่างรวดเร็วราวกับเป็นฤดูหนาวที่รุนแรง กองทัพฝ่ายเมืองโยหลงมีจำนวนมากกว่ากองทัพต้าซั่วอย่างมาก ดังนั้นกองทัพต้าซั่วจึงค่อนข้างตึงมือ ในกลุ่มพันธมิตรห้าตระกูลของหลิ่วหมิงนั้น นอกจากหลิ่วหมิงแล้ว ก็มีเพียงการโจมตีของหลานอิงกูเท่านั้นที่ถูกผู้บำเพ็ญเซียนระดับดาราพยากรณ์ของกองทัพต้าซั่วต้านรับเอาไว้ ส่วนการโจมตีของเทพธิดาอ้าวบุรุษชราแซ่เกิดและเหลยเกินนั้นได้โจมตีเข้าไปในกองทัพต้าซั่วโดยตรง แม้มนุษย์ปีศาจระดับล่างของกองทัพต้าซั่วได้อาศัยการจัดกระบวนทัพต้านทานไว้ แต่ก็ไม่สามารถต้านทานการโจมตีของพวกเหลยเกอได้แม้แต่น้อย ชั่วพริบตาทหารปีศาจระดับล่างจำนวนมากก็ถูกสังหารในที่เกิดเหตุ ทำให้การจัดกระบวนทัพของกองทัพต้าซั่วเกิดความปั่นป่วนวุ่นวายขึ้น เมื่อคนของห้าตระกูลเห็นเช่นนี้ก็รู้สึกดีใจ พลางส่งเสียงโห่ร้องและรีบวิ่งบุกไปข้างหน้าทันที ประกายแสงของวิชาเวทมากมายตกลงมาดุจสายฝน ก่อให้เกิดมรสุมโลหิตระลอกแล้วระลอกเล่า สถานการณ์ในพื้นที่อื่นก็คล้ายคลึงกัน กองทัพเมืองโยหลงค่อยๆรุกคืบไปข้างหน้าทีละก้าว บีบให้กองทัพต้าซั่วต้องล่าถอยอย่างต่อเนื่อง ทำให้ขวัญกำลังใจของกองทัพเมืองโยหลงยิ่งมายิ่งเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆ บุรุษชราแซ่เก่อเอ่ยพึมพำในปาก น้ำเต้าเพลิงเปล่งแสงสว่างไสว และกลายเป็นมังกรเพลิงยาวร้อยกว่าจ้างตัวหนึ่ง มังกรเพลิงอ้าปากกว้างและพ่นเสาเพลิงสีแดงฉานใหญ่หนาอย่างยิ่งขุมหนึ่งออกมา ทำให้ทหารต้าซั่วหลายร้อยคนกลายเป็นเถ้าถ่านในทันใด บุรุษชราแซ่เก่อหัวเราะเสียงดังและรู้สึกเบิกบานใจอย่างยิ่ง ศึกครั้งนี้ดำเนินไปอย่างราบรื่นไร้อุปสรรค เมื่อดูจากสถานการณ์ในขณะนี้ บุรุษชราแซ่เก่อมั่นใจว่า ใช้เวลาไม่นานนัก ก็สามารถเอาชนะกองทัพต้าซั่วได้อย่างเด็ดขาด บุรุษชราแซ่เกิดจึงโบกมือส่งสัญญาณให้คนตระกูลเกิดจำนวนหลายร้อยคนเร่งรุกคืบไปข้างหน้าอย่างรวดเร็ว สหายนักพรตเกิด แม้ตอนนี้กองทัพของเราเป็นฝ่ายได้เปรียบ แต่กองทัพต้าซั่วก็ยึดครองที่นี่มาระยะหนึ่งแล้ว ไม่แน่ว่าอาจวางกับดักบางอย่างเอาไว้ก็ได้ พวกเราควรระวังตัวไว้หน่อยจะดีกว่า หลิ่วหมิงที่กำลังควบคุมประกายกระบี่ที่แปลงมาจากกระบี่ว่างเปล่าให้ต่อสู้พัวพันกับมนุษย์ปีศาจเขาเดียวของฝ่ายตรงข้าม เมื่อเห็นการกระทำของบุรุษชราแซ่เก๋อ ก็ลังเลอยู่ครู่หนึ่งจึงเอ่ยเตือนขึ้นมา เมื่อบุรุษชราแซ่เก๋อได้ยินเช่นนี้ก็ขมวดคิ้วเข้าหากัน เมื่อมนุษย์ปีศาจเขาเดียวที่อยู่ฝั่งตรงข้ามเห็นหลิ่วหมิงต่อสู้กับตนเองด้วยความประมาท และยังมีแก่ใจไปสนทนากับคนอื่นระหว่างการต่อสู้อีกด้วย ก็รู้สึกขุ่นเคืองในใจ จึงฉวยโอกาสขณะที่หลิ่วหมิงแบ่งแยกสมาธิ สะบัดแขนเสื้อเบาๆคราหนึ่ง เข็มบินสีเขียวเล็กละเอียดกลุ่มหนึ่งพุ่งออกไปและหมุนวนบิดเป็นเกลียววงใหญ่ ทิ่มแทงไปที่จุดเทียนหลิงของหลิ่วหมิงอย่างไร้ซุ้มเสียง เมื่อหลิ่วหมิงเห็นเช่นนี้ ในดวงตาก็มีประกายเย็นชาวาบผ่าน พลางชูมือข้างหนึ่งขึ้น ประกายแสงสว่างวาบขึ้นบนฝ่ามือ แผ่นศิลาสีดำขาวสองสีชิ้นหนึ่งพลันปรากฏขึ้นมา ประกายแสงสีเทาซีดแผ่พุ่งออกมาจากแผ่นศิลา และห่อหุ้มร่างของหลิ่วหมิงเอาไว้ภายใน เข็มบินสีเขียวพุ่งทะลวงเข้าไปในประกายแสงสีเทาซีด ครู่ต่อมาก็ทะลุออกไปอีกด้านหนึ่ง ร่างของหลิ่วหมิงที่อยู่ข้างในราวกับหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยในทันใดก็ไม่ปาน มนุษย์ปีศาจเขาเดียวมีสีหน้าเปลี่ยนไป ครู่ต่อมาประกายแสงสีเทาซีดก็ปรากฏขึ้นบนเข็มบินสีเขียวที่ลอยตัวอยู่กลางอากาศ ราวกับว่าขณะที่เข็มบินสีเขียวพุ่งผ่านประกายแสงสีเทาซีดเมื่อครู่นี้ ได้ไปเกี่ยวพันมันติดมาด้วย พลังในการสร้างภาพมายาอันแข็งแกร่งอย่างยิ่งขุมหนึ่งได้พุ่งผ่านดวงจิตที่ติดอยู่บนเข็มบิน เข้าไปในจิตใจของมนุษย์ปีศาจเขาเดียวในฉับพลัน ทำให้เบื้องหน้าสายตาของมนุษย์ปีศาจเขาเดียวมืดมนลง ครู่ต่อมาก็มีเสียงคมชัดดังกังวานขึ้น มนุษย์ปีศาจเขาเดียวพลันรู้สึกเจ็บปวดที่ท้องน้อยอย่างรุนแรง ไม่รู้ว่าฝ่ามือเปื้อนโลหิตชุ่มโชกข้างหนึ่งได้เจาะทะลวงผ่านทะเลวิญญาณของมนุษย์ปีศาจเขาเดียวจากทางด้านหลังตั้งแต่เมื่อใด และบทขยี้แก่นปราณของมนุษย์ปีศาจเขาเดียวจนแหลกละเอียด มนุษย์ปีศาจเขาเดียวส่งเสียงอึกอักในลำคอ และหันศีรษะกลับไปอย่างยากลำบาก ร่างของหลิ่วหมิงไม่รู้ว่าปรากฏขึ้นที่ด้านหลังของมนุษย์ปีศาจเขาเดียวตั้งแต่เมื่อใด หลิ่วหมิงมีสีหน้าว่างเปล่าไร้อารมณ์ พลางชักมือกลับอย่างแรงและดีดนิ้วคราหนึ่ง ปราณกระบี่สีทองสายหนึ่งพุ่งออกไปบดขยี้ศีรษะของมนุษย์ปีศาจเขาเดียวจนแหลกเหลว ดวงจิตยังไม่ทันบินหนีออกมาก็ถูกทำลายจนกลายเป็นเถ้าถ่าน ร่างของมนุษย์ปีศาจเขาเดียวร่วงลงไปด้านล่าง หลิ่วหมิงปล่อยปราณดำขุมหนึ่งออกมาอีกครั้ง เพื่อเก็บกวาดวัตถุเวทเก็บของและสมบัติวิเศษอีกสองชิ้นเข้าไปในแขนเสื้อ จากนั้นก็ปล่อยให้ร่างของมนุษย์ปีศาจเขาเดียวตกลงไป มนุษย์ปีศาจระดับดาราพยากรณ์คนหนึ่งยังไม่ทันได้เรียกภาพมายาร่างทำออกมา ก็สิ้นชีพในเงื้อมือของหลิ่วหมิงอย่างไม่อาจอธิบายได้เช่นนี้ เมื่อพวกเหลยเกอทั้งหลายที่อยู่รอบข้างเห็นภาพนี้ก็ล้วนมีสีหน้าตกตะลึง หลิ่วหมิงไม่สนใจสายตาของผู้คนรอบข้างที่มองมา พลางโบกมือไร้เวทกระบี่ กระบี่ว่างเปล่าพลันพร่ามัว และกลายเป็นเงากระบี่นับหมื่นตกลงไปในกองทัพต้าซั่วดุจสายฝน แผ่นจารึกขุนเทียนในฝ่ามือของหลิ่วหมิงก็เปล่งแสงสว่างวาบหนึ่งและถูกเก็บเข้าไป หลังจากหลอมขัดเกลาลวดลายสัญลักษณ์ทั้งห้าแล้ว ความสามารถในการสร้างภาพมายาของแผ่นจารึกขุนเทียนก็ยิ่งทรงพลังมากขึ้นเรื่อยๆ จนสามารถส่งผลกระทบต่อร่างกายของศัตรู ผ่านดวงจิตที่อยู่ในสมบัติวิเศษของศัตรูได้แล้ว อย่างไรก็ตามการที่มนุษย์ปีศาจเขาเดียวสิ้นชีพในเงื้อมือของหลิ่วหมิงอย่างง่ายดายเช่นนี้ ก็เป็นเพราะระดับการบำเพ็ญเพียรของคนผู้นี้อ่อนแอเกินไป จึงถูกหลิ่วหมิงสังหารได้ในพริบตา เมื่อคนตระกูลชิงเห็นหลิ่วหมิงซึ่งเป็นประมุขตระกูลได้สำแดงพลานุภาพอันยิ่งใหญ่ออกมา ล้วนมีขวัญกำลังใจเพิ่มสูงขึ้นอย่างมาก ประกายแสงของวิชาเวทมากมายหลายสายพุ่งออกมา ชิงฟางไม่ได้ต่อสู้ศัตรูอยู่ในแนวหน้า ทว่ารั้งอยู่ในทัพของตระกูลชิง เพื่อคุ้มกันคนในตระกูลตามคำสั่งของหลิ่วหมิง เมื่อเห็นหลิ่วหมิงยกมือสังหารศัตรู ความนับถือเลื่อมใสก็ปรากฏขึ้นในดวงตาของชิงฟาง กองทัพต้าซั่วยังคงล่าถอยต่อไป สนามรบค่อยๆเคลื่อนย้ายไปยังทิศทางช่องเขาพายุมืดทีละน้อย ด้วยลักษณะภูมิประเทศของที่นี่ กองทัพต้าซั่วจึงต้านทานการโจมตีของเมืองโยหลงได้ทีละน้อย ทั้งสองฝ่ายเริ่มปรากฏสถานการณ์การสู้รบผลัดกันรุกผลัดกันรับขึ้นมา อย่างไรก็ตามภายใต้ขวัญกำลังใจที่เพิ่มขึ้นอย่างมากของตระกูลหลิว กองทัพเมืองโยหลงยังคงเดินหน้าต่อไปช้าๆ หลิ่วหมิงขมวดคิ้ว ในใจรู้สึกไม่สบายใจขึ้นมาโดยไม่ทราบสาเหตุ กลางอากาศ ในเวลานี้ผู้ทรงพลังระดับเชี่ยวชาญมหัศจรรย์ทั้งสี่ต่างก็เคลื่อนที่จากภายนอกมาอยู่บนท้องฟ้าเหนือช่องเขาพายุมืดเช่นกัน การต่อสู้ระหว่างหวงฝูลิ่วสุยและหวงฝูชีกับสองปรมาจารย์แห่งราชวงศ์ต้าซั่วก็ยิ่งทวีความดุเดือดมากขึ้นเรื่อยๆ บนท้องฟ้าสูงเหนือช่องเขาพายุมืดขึ้นไปนับพันลี้ ปราณปีศาจปั่นป่วนพลุ่งพล่าน ผืนฟ้าทั้งหมดแทบจะถูกแต่งแต้มให้เป็นสีดำสนิท เสียงระเบิดหวีดแหลมยิ่งดังขึ้นอยู่ตลอดเวลา รอยแยกมิติหลายสายที่มองเห็นได้ด้วยตาเปล่ายิ่งปรากฏขึ้นเป็นระยะและหายไปในพริบตา ในขณะนี้หวงฝูฉีกำลังเปลือยกายท่อนบน ทั่วร่างปกคลุมไปด้วยเส้นโลหิตปูดโปนและลวดลายปีศาจสีม่วงพาดไขว้ปะปนกันอย่างหนาแน่น หวงฝูฉีร้องตะโกนเสียงดัง ภายใต้ปราณปีศาจปะทุพลุ่งพล่านไปทั่วร่าง ภาพมายาร่างธรรมที่มีเขาเดียวสูงสองร้อยกว่าจ้างร่างหนึ่งปรากฏขึ้นมา สองแขนคว้าจับไปในความว่างเปล่าเบื้องหน้า กระบองยักษ์สีดำขนาดมหึมาท่อนหนึ่งปรากฏออกมา ชั่วพริบตา เงากระบองสีดำพร่ามัวนับไม่ถ้วนก็ปรากฏขึ้นราวกับแปลงร่างเป็นภูเขาสูง และเคลื่อนที่กดดันไปเบื้องหน้าสตรีสาวชุดเทาด้วยอานุภาพมหาศาลหาใดเทียม ทุกที่ที่เงากระบองพาดผ่านไป ความว่างเปล่าล้วนเกิดการบิดเบี้ยวผันผวน และมีรอยหยักสีดำคล้ายกับระลอกคลื่นที่มองเห็นได้ด้วยตาเปล่ามากมายปรากฏขึ้น ทั้งยังได้ยินเสียงหวีดหวิวดังขึ้นอย่างเลือนรางอยู่ในรอยหยักนั้น ส่วนสตรีสาวชุดเทาในขณะนี้ ก็มีภาพมายาร่างทำสีเงินยวงที่ล้อมรอบด้วยปราณหยินปรากฏขึ้นที่ด้านหลังด้วยเช่นกัน เมื่อดูจากรูปร่างแล้ว ที่แท้เป็นสตรีชุดเงินที่มีสองปีกอยู่บนหลัง ซึ่งมีดวงตาเป็นสีแดงราวกับโลหิต สองมือถือดาบยักษ์สีเงินแวววาวไว้ข้างละหนึ่งเล่ม ในดวงตาของสตรีชุดเทาเปล่งประกายเย็นชาวาบหนึ่ง สองแขนของภาพมายาที่อยู่ด้านหลังพาดไขว้ไว้เบื้องหน้า ดาบยักษ์คู่เปล่งแสงสว่างเจิดจ้า วงโค้งสีเงินวงหนึ่งปรากฏออกมา และพุ่งทะลวงผ่านท้องฟ้าไปปะทะกับเงากระบองที่มีอยู่เต็มท้องฟ้า เสียงปะทะกันดังกึกก้องบนท้องฟ้า ความว่างเปล่าโดยรอบพลันสั่นสะเทือนขึ้นอย่างกระทันหัน ระลอกคลื่นยักษ์สีเงินและสีดำสองสีที่ทำให้คนอึดอัดหายใจไม่ออกกวาดพัดออกไปทั่วทุกทิศทางระลอกแล้วระลอกเล่า ก่อกวนท้องฟ้าให้กลายเป็นความโกลาหลวุ่นวายและแทบมองไม่เห็นสิ่งใด เมื่อประกายแสงบนท้องฟ้าจางหายไป จึงพบว่าภาพมายาร่างธรรมที่อยู่ด้านหลังคนทั้งสองนั้นได้ต่อสู้กันแล้ว รัศมีอันใหญ่โตมหึมาและเจิดจ้าบาดตาระเบิดขึ้นบ่อยครั้ง ระหว่างการปะทะกันของกระบองยักษ์สีดำและดาบยักษ์คู่สีเงินด้วยอานุภาพน่าหวาดหวั่นพรั่นพรึงเป็นอย่างยิ่ง แม้ว่าหวงฝูฉีดูเหมือนเป็นฝ่ายได้เปรียบเล็กน้อย แต่ภายใต้การต้านทานอย่างสุดกำลังของสตรีชุดเทา ทำให้ทั้งสองฝ่ายคู่คี่ก้ำกึ่งกัน ส่วนการต่อสู้อีกด้านหนึ่งก็ดูเดือดไม่แพ้กัน ไม่รู้ว่าหวงฝูลิ่วสุยและบุรุษอัปลักษณ์ชุดเทาได้ควบแน่นภาพมายาร่างธรรมของตนเองขึ้นมาตั้งแต่เมื่อใด ภาพมายาร่างธรรมยักษ์ร่างหนึ่งที่มีสองเขาบนศีรษะ และมีเกล็ดปกคลุมไปทั่วร่างลอยอยู่เหนือศีรษะของหวงฝูลิ่วสุย ภาพมายานี้เมื่อเทียบกับของหวงฝูฉีแล้วยังมีขนาดใหญ่กว่าสองเท่า และบนร่างเต็มไปด้วยปราณปีศาจ ในมือของภาพมายาของหวงฝูลิ่วสุยถือห่วงยักษ์ที่มีความยาวหลายสิบจ้างอันหนึ่ง ภายใต้การสั่นกระพริบเบาๆจนแทบแยกแยะไม่ออก เงาห่วงสีดำสนิทที่ทำให้คนตาพร่านับไม่ถ้วนปรากฏออกมาอย่างหนาแน่น พร้อมกับเพลิงปีศาจปั่นป่วนพลุ่งพล่าน เงาห่วงสีดำสนิทแผ่ขยายออกไปอย่างรวดเร็ว ทำให้เปลวเพลิงปีศาจบนท้องฟ้าราวกับกระแสน้ำที่ไร้ทำนบปิดกั้น ชั่วพริบตาก็ก่อตัวเป็นทะเลเพลิงปีศาจสีดำสนิทผืนหนึ่ง เพียงพริบตาก็กักขังภาพมายาร่างธรรมของบุรุษอัปลักษณ์ชุดเทาไว้ภายในด้วยความเร็วอันน่าอัศจรรย์ ตรงใจกลางทะเลเพลิงปีศาจ บุรุษอัปลักษณ์ชุดเทาขมวดคิ้วแน่น แม้ภาพมายาร่างธรรมสีเทาที่อยู่ด้านหลังบุรุษอัปลักษณ์มีขนาดสองร้อยกว่าจ้าง แต่เมื่อเทียบกับอีกฝ่ายแล้วก็มีขนาดเพียงครึ่งเดียวเท่านั้น ร่างธรรมสีเทาถือชามกลมสีดำสนิทใบหนึ่งไว้ในมือ ขณะที่เคลื่อนไหวขึ้นลง ภาพมายางูเหลือมปีศาจสีเทาขนาดสิบกว่าจ้างหลายตัวบินออกมาจากชามกลมอย่างหนาแน่นต่อเนื่อง ชั่วพริบตาก็มีจำนวนมากกว่าร้อยตัวแล้ว ทว่าหลังจากภาพมายางูเหลือมปีศาจอันทรงพลังเหล่านี้สัมผัสกับเพลิงปีศาจที่อยู่รอบข้าง ก็ระเบิดออกกลายเป็นดวงแสงสีเทามากมายในทันใด เห็นได้ชัดว่าคนผู้นี้เพียงมีกำลังป้องกันตัวเองได้เท่านั้น และทำให้อานุภาพของทะเลเพลิงปีศาจโดยรอบลดลงเพียงเล็กน้อยเท่านั้น ในเวลาเดียวกัน ภายใต้การผลัดกันรุกรับของกองทัพทั้งสอง ในที่สุดสนามรบด้านล่างก็ได้เคลื่อนย้ายมาอยู่บนท้องฟ้าเหนือค่ายช่องเขาพายุมืดโดยสมบูรณ์ โชคดีที่ในช่องเขาพายุมืดมีพื้นที่กว้างขวางเพียงพอ ในการรองรับมนุษย์ปีศาจมากกว่าหนึ่งแสนคนโดยไม่รู้สึกแออัดแต่อย่างใด อย่างไรก็ตามหลังจากสนามรบถอยร่นเข้าไปในช่องเขาพายุมืดแล้ว จิตวิญญาณในการต่อสู้ของกองทัพต้าซั่วกลับเปลี่ยนเป็นเด็ดเดี่ยวมั่นคงขึ้นโดยไม่ทราบสาเหตุ และมีท่าทีว่าแม้ตายก็ไม่ยอมล่าถอยแม้แต่ก้าวเดียว อาคารบางส่วนในค่ายช่องเขาพายุมืดที่อยู่ด้านล่าง ในขณะนี้ก็ได้รับผลกระทบจากการสู้รบเช่นกัน ไม่นานนักก็ได้รับความเสียหายอย่างหนัก บูม ประกายดาบมหึมาสายหนึ่งตกลงไปในค่ายทหาร อาคารโถงศิลาแห่งหนึ่งถูกทำลายจนแหลกละเอียด ภายใต้การพังทลายเสียงดังสนั่น ฝุ่นควันคลักคลุ้งฟุ้งกระจายขึ้นมา หลังจากโถงศิลาพังทลายลงมา แร่ธาตุสีดำสูงหลายจ้างกองหนึ่งก็ปรากฏขึ้นมา และปลดปล่อยคลื่นปราณปีศาจบริสุทธิ์ออกมา นั่นคือสิ่งใด ผู้ที่ปลดปล่อยประกายดาบออกมาเป็นบุรุษวัยกลางคนระดับดาราพยากรณ์ขั้นต้นผู้หนึ่ง คนผู้นี้เป็นประมุขตระกูลเล็กๆแห่งหนึ่งในพื้นที่ห่างไกลของจ้างโจว เมื่อเห็นกองแร่สีดำบนพื้นดิน แววตาแห่งความปิติยินดีก็ปรากฏขึ้นบนใบหน้าทันที หากดูไม่ผิดล่ะก็ แร่ธาตุสีดำเหล่านี้ก็คือแร่ธาตุที่ล้ำค่าหายากชนิดหนึ่งของแผ่นดินหมื่นปีศาจ มีชื่อว่าศิลานินตะวัน แร่ธาตุเหล่านี้ใช้สำหรับการจัดตั้งเขตอาคมระดับสูงและมีมูลค่าสูงยิ่ง แววตาละโมบปรากฏขึ้นบนใบหน้าของบุรุษวัยกลางคน รีบเหินร่างลงมาอย่างรวดเร็วโดยไม่ได้สนใจโจมตีกองทัพต้าซั่วอีกต่อไป จากนั้นก็ยกมือปล่อยปราณปีศาจสีดำขุมหนึ่งออกมา และกลายเป็นมือใหญ่ข้างหนึ่งคว้าจับไปที่ศิลานินตะวันที่อยู่บนพื้น เมื่อคนอื่นที่อยู่ใกล้เคียงเห็นเช่นนี้ ก็เริ่มเข้าไปปล้นสะดมทันทีทำให้กองทัพเมืองโยหลงกลายเป็นค่อนข้างสับสนวุ่นวายขึ้นมาชั่วขณะหนึ่ง ผู้ที่มีไหวพริบบางคนก็เริ่มโจมตีอาคารอื่นๆในบริเวณใกล้เคียงทันที และค้นพบแร่ธาตุหายากบางส่วน ผลึกปีศาจสมุนไพรวิญญาณ และสิ่งของอย่างอื่นโดยไม่คาดคิด แน่นอนว่าจึงดึงดูดผู้คนจากตระกูลมากมายให้เข้ามาปล้นสะดมกันมากขึ้น จบตอน ถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์และกดติดตามเพื่อไม่พลาดตอนสำคัญ หากมีความคิดเห็นอย่างไรสามารถแจ้งมาได้ ขอบคุณทุกกำลังใจที่กดติดตามค่ะ แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไป ขอบคุณและสวัสดีค่ะ